หมาป่าตัวนี้ดุเกินไม่ไหวแล้ว
หนึ่งที สองที สามทีโอ้โหคุณเป็นคนเก่ง
<laughs> โอ้มันล็อก โอ้ได้
งัดไปก่อนโอ้โห
ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่สังเกต
คนบ้าเลยแบบงัดสองรอบติดแบบทูแท็บ 2v8 รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้รอบนี้มาพร้อมกับ killer ใหม่อีก2ตัวนั่นคือ The Dark Lord แล้วก็ตัว Pyramid Head ด้วยตัว Pyramid Head เนี่ย skill ของพี่แกถูก buff ให้เวลางัด skill เนี่ยจะไกลขึ้น 1.5 เมตรก็คือว่าไกลขึ้นแบบเยอะเอาการแล้วก็ cooldown หลังงัดเสร็จเนี่ยมันจะ cooldown ไวมากๆทำให้เราสามารถงัด skill แบบรัวๆแล้วก็ต่อเนื่องชิบหายไววอดแล้วก็ตัว The Dark Lord เนี่ยเวลาเราสลับร่างหรือเปลี่ยนร่างเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันที่ไวมากๆทำให้เวลาในการไล่เนี่ยมันต่อเนื่องโคตรๆเลยแล้วก็ skill ไฟของร่างหลักเนี่ยเหมือนจะไกลขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ cooldown ไวมากๆแล้วก็ทีเด็ดของตัวนี้เลยเนี่ยอยู่ที่ skill ของหมาที่มันสามารถพุ่งโจมตีได้3ครั้งติดกันเลยคืออย่างเทพมากอันนี้ โอเคและนี่คือหมดของฝั่ง killer ที่เข้าใหม่ใน 2v8 เนาะดูดิกันดีกว่าว่าพี่แกจะโหดมากกันไหนกันเชียวป่ะ Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืม โค้ดPeeyin รับส่วนลด100 บาทเมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ แบบนี้อีกแล้วเลยโอ้โหไม่ชอบเลย
โอ้
ไป
ขี้เกียจพังไม้
ข้างคาวก่อนเลย ไป เครื่องไกลก่อน มันไม่มีคน เอาไม่มี ออกไปว่าในกำลังหลังประหารหมดคิดว่า โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคขอตบหลังกัน นี่มองหลังวะเนี่ยโอ้โหมองนี่ไม่มองหลังด้วยคนนี้ เอ้ยเดี๋ยวไม่มองสิแปลก เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยคนนี้ โตดไปแปลกๆได้อยู
รอบนี้ไม่
่
ได้อยู่
คนแรกก็ล้มไวอยู่ มาตานี้คือมีฆาตกรกี่ตัวนะฆาตกร4ตัวสวยอยู่ โอ้โหกี่นะติดเลิกเครื่องแรก
โอ้โห
ไวอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
ล้ม จุ่มสี่มั้งเนี่ยไวจัด
คือแบบ ไวชิบหายเลยอะ
นี่ว่าคนเหลียวล้มคนเร็วแล้วนะแม่งเร็วจัดเลย
ไวแบบไวจริง คือแบบไม่ได้ทำอะไรอ่ะไม่หลังไม่ใหญ่โหกำลังขึ้นบ้านประมาณ2 คนเลยนะอยากไล่ต่อเดี๋ยวมันลุกเองแล้วยิงแพทนี้คือลุกอย่างไว โอเค ไปก่อนเอาแบบไปไว ในลุมปั่น นี่ว่าละ เจ็บคู่ไปก่อน โอ้โหเจ็บคู่ไปก่อนผมโคมแล้วผมซ้ำอะไม่สนอะ ซ้ำได้ซ้ำอะปั่นไฟกันแบบเอ้ยกระตุกโอ้โห
เอาเลยเอาเลย
กระตุกเฉย เมื่อกี้ภาพวาร์ปข้างข่าวมาถ้าโดนต่างชัวร์ เอ้าแปลงร่างไม่ได้อะไรวะเนี่ยอยู่ดีแปลงร่างไม่ได้เฉย ค้างคาวดีไหมหรือว่าไงหรือว่าไล่สุดไปเลย ค้างคาวดีกว่า โดด ไม่โดด โดดจริงโอ้โหเราก็ตีไม่ทัน ออกไปไหนวะเนี่ยอ๋อออกมานี่ โอเคตีไม่ได้ดีกว่า ไม่ต้องไปเอ็กมากใช้แต่วง skill วะเนี่ย อะไรวะเนี่ยซอมบี้โดนตบตรงเครื่องนั้นเดี๋ยว จริงปะเนี่ย มาโดนตบ ซอมบี้โดนตบก็ warp มาได้อยู่มา หมา ลากหมาปูมาก่อน เก็บลงกินมาปุ๊บปุ๊บ วนปะเนี่ยโอ้ไม่วน ไปก่อนหนึ่งทีสองทีสามที
<chuckles> มองมองอยู่ว่าโอเค
ยืนมองเลย
ยืนมองอยู่ว่าจะพุ่งโดนไหมถ้าพุ่งไม่โดนเดี๋ยวจะต่อยให้ <chuckles>
<laughs> อันนี้เผื่อพลาดด้วยว่ะ น้ำไม่ใหญ่ก่อนโหล้างข้างคาวสนุกจริง
เผื่อไว้เผื่อไว้
ข้างคาวแม่ง warp อย่างสุดอะ
อืม โอ้จิตใจทำด้วยอะไรเปิดหีบต่อหน้า
<laughs> ผมไม่ได้ถ่วงเกมเดี๋ยวที่เครื่องเลยอ๋อนี่ปั่นอยู่ เพื่อนโอ้โหนี่ก็ คนนี้ก็เวอร์เกินพ่อหนุ่มคนนี้ ไปละ
อ๋อ
ไปโดดต่อน่ะ นี่รอยใคร นี่รอยใครว่าแล้วรอยใคร กัดหลังไปก่อน ไป หนึ่งที่ สองที่ สามที่โอ้โหหมาไม่สุดจริง
โคตรแม่น
แล้วใครมันคุยกงอยู่ตรงหน้าผมวะเนี่ย โอ้โหอันนี้ก็เวอร์ละ
ผมก็เจอเหมือนกันเคยเห็นมาจิตใจทำด้วยอะไร
ไอ้ นี่ก็เวอร์เกินอันนี้ คุยไปละอ๋อคุยแล้วหายคุยนี่คุยนี่โอเคก็รอมาก่อนทีหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปดูเอ้ยหมาบังไว้ก่อน ต่อยไปหน่อยข้างหลังเนี่ย ไปละไปละ แปลงเป็นค้างคาวมา ไม่เจียวไม่ออกเหรออยู่ตรงไม้เลยพ่อหนุ่มคนนี้ อยู่ตรงไม้เลย แล้วโอ้โหโยกอะไรวะเนี่ยคนนี้โยกแปลกๆแล้วไม้ต่อกันเวอร์เกินอ่ะ มันมีเชอริวคนหนึ่งอ่ะเชอริวชุดแบบไม่มีชุดเลือดนะจะตายแล้วผมจำมันเกือบตายแล้วเมื่อกี้แล้วก็มันหายหัวไปเลยอ่ะ
อ่าใช่
ที่เครื่องก่อนเฮ้ยข้างหลังจะติด
น่าจะเนียน โอ้โหไม้ถามจริง
โอ้โหเดี๋ยว ให้วางระเบิดไอ้คนนั้นตายคาเสาเดี๋ยวไม่มีใครช่วยอันนี้ก็โหเกิน รอบนี้คือแบบเกิน โอ้โหแล้วใครจะติดใจเย็นอ้ายใจเย็น นี่ก็ใจเย็น ใจเย็นโอ้โหแล้วโดนวะเนี่ยเอ้ยโดนอยู่โดนได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ ไปที่เพื่อนก่อนแล้วก็ไปหาคนก่อนไป นู่นเลย โดนปะเนี่ยนี่ไงเห็นรอยอยู่ ตามมา ตามมา นี่ดิเห็นยากขยับเจียวออกไปนู่นเลย วิ่งไปเกิน เพื่อนเพื่อนใจเย็น อันนี้คือไม่มองหน้ามองหลังเลยขนาดนั้น แล้วค้างคาวคือแบบว้าไม่สุดจริง ว่าไปกิโลอ่ะ เฮ้ยเสียง โอ้ยนี่อยู่ขอบแมป
โอ้โฮเขาเริ่มเล่นแอบกันแล้วครับเขากลัวจัดเลย
คนนี้จะมาคนนี้กำลังมาป่ะน่ะ คนนี้กำลังมาช่วยจริง จีนไอ้ขอก่อน รอบหนึ่งเจียวโดนคนเจ็บเฉยเอามาซ้ำไปแล้วมา ถ้าจะขนาดนี้ถ้าเกิดมันจะแบบ จะบล็อกเครื่องขนาดนี้เราก็ขี่ซ้ำเกินโอ้จะเป็นฉีกก่อนสิด้วย ได้ปะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ พอไปกันไอ้ไม่พับหรอ ไม่พับหรอโอ้ไม่โดน เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ ได้ไปเนี่ยเพื่อนทำไมเฮ้ยไม่ไงข้างวันอยู่เงี้ยเอ้ยโดดจริง คนนี้เฟสอะไรวะเนี่ยไม่เฟสแล้วก็เฟสสองไม่รู้ ตบหลังก่อนเราก็ขี้ซ้ำเกิน คือแบบมันช่วยต่อหน้าต่อตาแล้วใครย่อยกคอมแมปนะวะนะเห็นปะ มันเริ่มมีคนแบบเริ่มมีคนย่อจริงตอนนี้
เห็นครับเห็น
โอเค แล้วเป็นหมาก่อน
เขาเริ่มกลัวเขาเริ่มกลัว
อ๋อเริ่มแบบ
งง
เริ่ม
<chuckles> เริ่มหวาดระแวงไม่ได้ไม่ได้
โกทาง
หมาป่าตัวนี้ดุเกินไม่ไหวแล้ว
หนึ่งที สองที สามทีโอ้โหคุณเป็นคนเก่ง
<laughs>
แล้วทีเล่นเบเกอร์เป็นเก่งขนาดนี้พุ่งสามกันได้แท้
อย่างตึง
ไป
โอ้โฮ
เดี๋ยว
แม่งโดด 3
คนนี้จะติดเอาไอ้คนนี้จะตายดีกว่าคนนี้ แล้วก็จะติดอ่ะเอาช่างมันปล่อยแล้วกัน ช่างมันปล่อยกันไปก่อนเอาคนนี้ก่อน เดี๋ยววะ เดี๋ยวคนนี้ใครเนี่ย เอาเดี๋ยวแล้วเชลิวผมหายไปไหน เชลิวผมจะตายไม่ใช่เมื่อกี้
ผมเจอผมเจอผมเจอ
เอาอะไรให้เชลิวก่อน
ผมเจอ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 
ทำไปเลย
เจอริวเจอริวมาดึงเพื่อน
เอาแล้วคนนี้หายไปไหนอ๋อคนนี้อยู่นี่ คนไล่ต่อวะเนี่ย เอาหลงไฟเฉย หมอนี่ <laughs> มันจะวิ่งมาซ่อมไม้ โดนหมาย่อหลบไฟอยู่ขอบแมป แต่คนน่าจะตายคาเสา สวยโหตานี้สุดยอดจัดอะตาเนี้ย หมาตัวนี้โคตรดุ เฮ้ยนี่เจอคนนี้พอดีเจอริวทีนี้
ซอมบี้ยกมือ
กัดมันโอ้โห
สวยครับ <laughs>
มาตอนนี้ได้จะเรียบร้อยแล้วได้เก็บโหแล้วเอ้าคนนี้ก็ตายแล้วเหมือนกันคิดว่านะถ้าจำไม่ผิดคนเนี้ย ตายวะเนี่ย
ซอมบี้ยกมือ
ว่าตายจริงว่าตายจริง โอเคสวย โดนแขวนคนหนึ่งอีกสองคนเนียน ลาล่าอยู่ขอบแมป
โอ้ผมเจอผมเจ
สวย
อผมเจอเอด้ากับเชอริวครับ
โอเคเห็นละเดี๋ยวดักหน้าให้ ในมาแมทนี้ใช่ป่ะ
ใช่ๆมากังหันลมครับถูกต้อง
นี
ด้านหลังคุณริว่เลยเอด้าโอเค
ไล่คนนั้นก่อนไล่คนนั้นต่อเลย อันนี้ ไอ้ตัวนี้อย่างสุดจัด ได้เดี๋ยววาร์ปอะไรวะเนี่ยอยู่ไหน เดี๋ยวผมตามให้ออกทางไหน
อยู่ โอ้ ออกมาแล้วออกมาแล้ว หลังหลังหลัง
อ๋อดี หนึ่งที สองที สามทีเลยไป
<laughs> ไกลเกิน
โอ้ เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ นี่ออกไปไหนวะเนี่ยอยู่ข้างหลังบ้านข้างหลังบ้านคนหนึ่ง เอาไปแล้ววะเนี่ย โอ้โหผมอย่างมั่วผมเข้าตู้เลย พอดิเข้าตู้อย่างนี้เลย อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงคืออยู่ขอบแมปอ่ะลาล่าคนนี้มันชอบสายขอบแมป ซึ่งแบบ เฮ้ยนกบินอันนั้นนกบินอันนั้นคือ โอ้โหหลุมมันเกิดตรงนี้
เออ โอ้เจอดิว
โอเคผมเจอหนึ่งหลุมมานะ
ได้ครับได้
เมื่อกี้เห็นนกบินอยู่ตรงขอบเนี่ย ไม่ดูใช่ปะอ๋อมันเจอหลุมไม่เป็นไรเก็บ7แล้วโอ้โหเทพกว่านี้มีอีกแล้วเหลือตั้ง3 เครื่อง
โอ้ออกไปแล้ว เดือดเกิน <chuckles>
โอ้โหพิมพ์ยาวเป็นกิโลอะไรวะนะ
เขาบรรทัดแรกเขาด่าว่า ทุกคนในเกมเนี้ยอยู่ด้วยกันเหมือนขี้ <chuckles> แล้วก็
<laughs>
บรรทัดที่สองเขาบอกว่าถ้าแยกกันปั่นไฟมันจะตายไหมไอ้พวกโง่
ไอ้นี่หัวร้อน
ประมาณนี้ครับด่าเพื่อนด่าเพื่อนร่วมทีม
มีตั้ง 8 คนแต่ทำประโยชน์ไม่ได้สักคนคนน่าสงสารได้ไหม
อาเปลี่ยน map สักที
ออกด่านใหม่สักทีว่ะ แมทที่ว่าแบบมันไม้มันแบบชุยๆใช่ป่ะ
ใช่ๆ อันนี้แหละที่ไม้ <chuckles> ที่ไม้มันวางเรียงกัน3อันอะแบบนี้แหละ
โอ้โห ดิไม้ชุยเอาดิมาไอ้เอาไงดี เดินตีบดาไปแหละ ทิ้งก่อนทิ้งก่อน นี่ลุมก่อนลุมก่อนไม่ลุมละ
เฮ้ยสวยครับสุดยอด
อย่างที่แล้วงัดไกลจริงเว้ย งัดอย่างโคตรไกลเลยเอาไปเดี๋ยวละโอ้น้องเพชรดีคนนี้ งัดโคตรรัว อะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่โดน เดี๋ยวละ คอมแมปคอมแมปคอมแมป ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ เอ้าหนุ่ม เทสดี ตบไปก่อนทีนึง ไล่ก่อนไล่คนนี่ก่อน เนี่ยไล่คนหนุ่มจุกตึงคนนี้ก่อน โอ้โหแต่งัดรัวจริง
ทำไมคุณดูปล่อยโดนง่ายจังผมปล่อยไม่เคยโดนใครเลย <laughs>
<laughs> มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นโอ้โห
ผมไม่มีเซนส์กับตัวนี้ เออผมไม่มีเซนส์กับ Pyramid Head ว่ะผมปล่อยพลังไม่เคยโดนเลย
อุ้ย มันก็เหมือนเดบิซิตนั่นแหละ เอ้ยไม่โดนโอ้โหชม
โอ้โฮโอเคครับ
เยอะคือแล้วเนี่ย ชมเยอะเขินเลยไปส่งกลมไปก่อน โอ้โหนี้ไวกว่าเยอะ ละอะไรตุ๊บๆนะวะน่ะอ๋อมันบอกจุดเลยว่าตุ๊บๆตรงไหนอะ เฮ้ยน่าอะไรระเบิดบ้อมๆนะวะน่ะ
ใช่ๆๆ
นี่ไง แล้วตรงนี้ 4 คนจอนตรงนี้4
ไหน
คน
โอ้ได้ครับ
ตรงนี้4 คน ยังไม่โดนเลย ไม่รู้กำแพงเหรอ ปกติมันรู้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่โดน ไปก่อนแล้วกันไล่ไปนานเกินไปละ บนมีคนปะเอามีอยู่ผมตีให้
มีครับมี โอเคครับ
ผมหัวได้ไล่ต่อทันปะไล่ต่อได้ปะ โอ้
ได้ได้ได้
ผมไล่นี้ก่อนไล่หนุ่มเพชรดีนี่ก่อนเต๋
ผมฟังเครื่องก่อนผม
โอ้โหไม้ มาอะไรเยอะแยะเต็มหมดวะเนี่ยโอ้โหเครื่องติด รัวๆเลย อันนี้สวย นี่ไล่คนนี้ก่อน มุนบอกกลับมาเอาไปหลงไฟเพื่อนอย่างนี้ก็ต้อง เดี๋ยวอะไรวะน่ะ
เร็วเหลือเกิน
ปั่นไฟอะไรแบบขนาดนั้นมานี่เจอที่อยู่คนหนึ่ง บนปะเนี่ย งัดมา โอ้ไม่โดนโอ้โหสปินฉี่ก่อนเมื่อกี้ เกือบละเกือบรอแล้ววันนี้ เดินตีก็ได้เท่เหมือนกัน มาเอาเห็นตัวกันเอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหไม่โดนเกือบรอ ช่างมันแล้วกัน โอ้โหเดียวนะปั่นไฟหรืออะไรวะนั่งปั่นน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย ฮะ ไวเกินที่ไวมาก เข้าหลังมา
เน้นเน้นเน้นรอบ ไม่เน้น
ไม่ได้เล่น
อุ้ยโอ้โหไม่โดน ไม่เน้นเล่นใช่เน้นรอบ
บริเมนแม่น เราแขวนได้กี่เฟสเองวะเนี่ย ตอนแรกคือแบบเหมือนจะทรงดีมากนะแต่เอาไปมาเนี่ยคือแบบโอ้โหปิ้ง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  มีใครไหมมีคนดูคนหนึ่ง มีลาล่าอยู่นี่ ลาล่า ลาล่าลาล่าอยู่ไหน เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอันนี้ ลาล่าเหมือนใกล้ตายนะลาล่า
ได้แล้ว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 ละ
อะไร ส่งโกงเดียว โอเคสวย นี่ใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย เอ้ย มั่วไปหายผมคนนี้อย่างมั่วเอาคนเจ็บก่อน เจ็บข้างหลังก็ได้ได้ปะ เอาไปดูแล้ว
เลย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 
ฝั่งเล่นข้างหลังหน่อยข้างหลังจะติดละ
โอ้ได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 ้
ไหนวะเนี่ยคนนี้ทำอะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวไม่โดนโอ้โหนึกว่าจะโดนนึกว่าจะหล่อเมื่อกี้
โอ้โหมันก็นิ่งจนเสร็จเนาะโอ้โหจิตใจ
โดนไปเนี่ยทำไมคนนี้มัน เหมือนจะไม่แบบเหมือนจะไม่โยกหลบนะแต่ก็แบบ เหมือนจะไม่โยกหลบแต่ก็แบบแต่ก็คมเหมือนกันโอ้โหเหลือ3เครื่องเลย โอ้คนนี้ก็ยังไม่ตายด้วย คนอย่างบ้างเนี่ยโอเคเห็นแล้วคนหนึ่งผมตามเก็บงานก่อนแล้วกัน ได้ปะเนี่ยเอาปะ ตบแล้วมัน
ได้ครับได้
โบะ
โอ้ไม่โดน
<laughs> เกือบพอ
อยู่
เรียบร้อย
เกือบรอแล้วไม่โดน
แบะ ตายไปคนแรกสวยเหลือ2เครื่อง มาเร็วนี้ก่อน โอ้โหแล้วเครื่องหลังจะติด เครื่องหลังจะติดจริงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คนนี้ตายแล้วจำได้อยู่นะคนนี้ตายละ จึบเครื่องก่อนไล่จริงๆคนนี้ถ้าไล่นี่คือได้ตายแล้วน่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ไล่คนหลังก่อนคนหลังจะตายแล้ว อ่ะหล่อมาก่อนทีนึง ตีไม่ได้ดีกว่า ไม่ต้องอะไรมันมากไม่ต้องมาติดหล่ออะไรขนาดนั้น ตรงนี้งัดดูไปเนี่ยเราก็ไม่ได้งัดไกลด้วยไง ไม่ได้เก่งไม่ได้คมอะไร มันต้องถ่อมตัวก่อนถึงจะโดนไปคุณว้องเพราะเราตายเราฆ่าสองคนแล้วเนี่ย คนที่เฟสแรกไปเนี่ยเลยดูวอนมาก
ใช่ๆๆ
อ้าวตายแล้วปะเนี่ย เอ้ยสวยตายคนนึง อ้าวเฉียวโอ้โห
เหี้ย เน้น เน้นรอบจริงๆ
แล้วเครื่อง
ไม่เน้นเล่น
ข้างหลังอะเครื่องข้างหลังจะติดแล้วนะโอ้ยไม่ตายว่ะคนนี้
กำลังไปอีกเครื่องหนึ่ง
อันนี้มั่วอันนี้มั่วอันนี้ มั่วจริง มั่วจริง ไล่ไปก่อนเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมีคนคนหนึ่งจะตายละคนนี้นี่โอ้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
โอ้เต็มเลย
คนอื้อ ชิบหายละเครื่องข้างหลังก็แบบ เครื่องข้างหลังมันยังจะติดแล้วนะ มาดิเอาคนนี้ก่อน ถ้าเจ็ดจำผิดนะคนนี้ก็เหมือนจะใกล้ตายแล้วเหมือนกัน โอ้แล้วแบบล้มคนรัวๆรัวๆมีใครใกล้ตายกี่โมงก่อน
ไม่รู้เหมือนไม่ได้จำเลยคนเยอะเกิน
ใจเย็นไอ้
<chuckles>
ไม่ได้จำจริงนี่ ไม่โดน ไอ้ ไปแล้วคนนี้ โอ้ฉีก
โอเค
ไม่เอา โอเคคนนั้นตายจริงไล่คนนี้ต่อดีไหมเนี่ยไม่ดีกว่า ไล่เก็บงานก่อนไล่เก็บงานที่จอไล่ก่อนดีกว่า เนี่ยข้างหลังเนี่ยหลังนี้คนดึงใครวะเนี่ยทำอะไรอะเพื่อน
ได้
ไม่โดน
โดดสับ
อุตส่าห์เผื่อ
เฮ้ย
อุตส่าห์เผื่อมา
สกิลไม่โดนไม่เป็นไรตีโดน <laughs>
skill มืดคู่นะเมื่อกี้
ตีโดนก็คุ้มแล้วอุ๊ย
<laughs> โอเคตาไล่อยู่คนหนึ่งเอ้ยเดี๋ยว3คนเครื่องท้ายผมได้ไหว
<laughs>
แล้วคนนี้จะฉีกเหรอ จริงปะเนี่ย
อืม
เอาจริงดิ นี่ฉีกไปไหนวะเนี่ย เอ้ย โอ้ทางบีบขนาดนี้ มันต้องมาโยกกันเพื่อน คนนี้จำไม่ได้ว่าเฟสอะไรบ้างกันตอนนี้ เพื่อนเอาไหมวะไม่พับ ไม่พับผมไม่พับก็โดนหน้าไปก่อน <laughs> คนนี้ตายอะไรวะเนี่ย โอ้แต่เราพลิกกลับมาได้ว่ะตอนแรกเหมือนจะแบบ เหมือนจะแพ้ชิบหายวอนะ
จริง ตอนแรกนึกว่า <chuckles> จะแพ้เลย <chuckles>
ตอนแรกนึกว่าแพ้แล้วจริงกลับมาได้เฉยโอ้นั่นเฟสแรกข้างหลังเครื่องหลังเครื่องคนหนึ่งหลังเครื่องคนหนึ่งหลังเครื่องเมื่อกี้ย่ออยู่นะช่างมันไล่คนนี้ก่อน
โอ้ โอ้เหรอ โอ้ได้
งัดไปก่อนโอ้โห
ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่สังเกต
คนบ้าเลยแบบงัดสองรอบติดแบบทูแท็บ <laughs> อ๋อมันไป
อ้าว โอ๊ยเจอโอ้โอ้เจอเดี๋ยวผมตีให้เจ็บจะได้หาง่าย
มัน โอ้มันไปดึงกันอยู่อะน่ะโอ้ตอนแรกนึกว่าไม่ดึงแล้วน่ะ
โอเค ใช่ดึงกันอยู่อะโอ้โฮแม่งรักเพื่อนสตีฟเจ็บเดี๋ยวแบบ
โอเคเดี๋ยวผมไปไล่คนเจ็บไล่คนไปเจ็บเลยครับ
ไม่ได้
เขา ออกมานี่ดีใช่ปะ ออกนี่ดีเสียงชัดมาก เดี๋ยวทำไมวิ่งไม่มีรอยเท้าอย่างนั้นน่ะ เอาวิ่งโยก
น่าจะคลาสหนึ่งมั้งผมไม่แน่ใจไม่มั่นใจเหมือนกัน
เลย มันมีคาร์ดแบบรอยเท้าหายได้เหรอ
อันไม่แน่ใจน่าจะสเกลมั้งผมไม่ชัวร์เหมือนกันโอเคผมตีเฟิงล้มที่บ้านผมตีเฟิงล้มที่บ้านใหญ่
อ๋อ ไม่ใช่ไหนอ๋อนี่
อ๋อเนี่ย
ลูกแฟนก่อนเก็บ7ถือว่าชนะไปก่อน <laughs> เอาเพื่อให้ตายก่อน
เจอหลุม ผมเจอหนึ่งหลุม
โอเคผมกำลังจะหาอีกหัวโอ้รอดไปแล้วโอ้โหไม่เคยจะได้แบบเก็บ8แต่ไม่เป็นไรเราเท่แล้วตานี้เราโคตรเท่เลย
โอ้ออกมาแล้ว ถึงจะใช้ skill ไม่โดนคู่แต่ก็ตีโดนคู่นะครับ
<laughs> เน้นแบบเน้นตีกูตะกิวไม่โดนช่างมันเอาหล่อไว้ก่อนพลังแห่งหมื่น2 ชั่วโมงเว้ยโคตรบ้าเลยจริง
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと呼ぶから。